สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษทุกๆท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มิถุนายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ เป็นการทำนายโดยรวมเราไม่ได้ทำนายเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ลัคนาราศีเมษเดือนมิถุนายน เรียกว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีเมษพ้นเคราะห์พ้นความวุ่นวายในเรื่องการเงิน ราศีของคุณได้รับอิทธิพลจากพระราหูที่เข้ามายังดวงดาว เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วนะคะ แม้ตอนนี้ดวงดาวยังคงอยู่ แต่ก็ถือว่าความแรงนั้นลดน้อยลง เดือนนี้จึงถือเป็นเดือนแห่งการก้าวหน้าต่อไปข้างหน้า หากใครเคยมีอุปสรรคปัญหาเรื่องปวดหัว หรือเรื่องเครียดเกี่ยวกับการงานมาก่อน เชื่อว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนแล้ว ดวงดาวจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่งผลให้มีโอกาสแห่งความสำเร็จ ความก้าวหน้าในการทำงาน รวมไปถึงการเจรจาติดต่อหรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็ส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องการเงินก็เป็นอีกเรื่องที่มีข่าวดีเข้ามา ชาวราศีเมษเรียกได้ว่าเป็นราศีที่การเงินแข็งแรง มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงทางการเงิน มีรายได้ที่ดีเข้ามายิ่งขึ้น นอกจากนี้เงินที่คุณเคยเสียไปในช่วงก่อนหน้านั้น ก็อาจจะได้กลับคืนมาในช่วงเดือนนี้ แถมยังมีข่าวดีในเรื่องการหารายได้ใหม่ๆ รวมไปถึงเรื่องโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ที่จะมีเข้ามาให้ลุ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับเรื่องความรักนั้น ต้องบอกว่าดำเนินไปได้ดี แต่ต้องขอย้ำเตือนก่อนว่า คุณเป็นราศีที่พระราหูยังคงส่งผลกับดวงอยู่ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ มีเรื่องจุกจิกกวนใจเกี่ยวกับความรักก็ยังคงมีเข้ามา สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดอยู่ หรือเพิ่งเริ่มต้นคบหาดูใจกัน ขอให้ใช้เวลาศึกษาอีกฝ่ายให้นานมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว คู่ของคุณจะช่วยส่งเสริมเรื่องการเงินได้ อาจไม่ได้หมายความว่าแฟนจะให้เงินคุณเสมอไป บางครั้งอาจเป็นไปในลักษณะที่แฟนช่วยเหลือติดต่อเรื่องการเงิน หรือนำข่าวดีเรื่องการเงินมาให้กับเราค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นไม่ได้มีประเด็นปัญหาที่น่ากังวล เรียกได้ว่าจังหวะดวงดาวสุขภาพดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมา และโรคภัยไข้เจ็บรวมไปถึงโรคประจำตัวอยู่ในจุดที่ไม่น่าเป็นห่วง แต่ก็ขอให้ระวังเรื่องอารมณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สมปรารถนาทุกประการ สาธุ